สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการโหวตรหัสโหวตคือ 001 นะคะ เราจะมาช่วยกันเลือกแบบเสื้อแขนกุดถักหน้าร้อน 2563 ค่ะ หน้าที่คุณเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็น ข้อมูลทั้งหมดที่ลงไว้ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคุณกดตามลิงก์มาคุณจะมาที่หน้าเว็บไซต์นี้ ข้อมูลจะลงไว้รอแล้วนะคะ เราสามารถดูได้ทั้งที่เป็นมือถือแล้วก็จากคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเราดูจากมือถือหน้าจอมันก็จะเล็กลงนิดนึง แบบนี้ เราก็สามารถ คลี่ออกดูได้ ตรงนี้นะคะจะเป็นเงื่อนไขของการเลือกแบบ อันที่หนึ่งนะคะหนึ่งคนเลือกได้หนึ่งแบบ เราจะเริ่มโหวตกันตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็จะไปปิดโหวตเอาตอน 18 นาฬิกานะคะของวันที่ 3 เพื่อที่จะเลือกแบบเสื้อออกมา เสื้อทั้งหมดที่ถักนะคะ จะพาถักทั้งหมด 3 ตัว ให้เราดูกติกาแล้วก็วิธีการโหวตจะบอกไว้ในคลิปนี้ หลังจากที่คุณดูกติกาเข้าใจแล้วนะคะ แล้วเข้ามาที่หน้าของแฟนเพจตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณตามไปโหวตที่ลิงก์นี้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ แบบเสื้อทั้งหมดที่ลงไว้จะมีทั้งหมด 18 แบบ รหัสจะอยู่ข้างบนนะคะ อย่างนี้เป็นแบบที่ 1 ก็จะมีแบบเสื้อให้แล้วก็จะมีผัง ตัวนี้เป็นแบบที่ 2 แบบ 3 แบบที่ 4 แบบ 5 ไล่ลงไปเรื่อยๆ ลงไว้ทั้งหมด 18 แบบค่ะ คุณชอบแบบไหน คุณเลือกเลย 1 คนนะคะ เลือกได้ 1 แบบ หลังจากที่สรุปข้อมูลวันที่ 3 แล้วนะ จะพาถักทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกดูได้ แบบที่ได้มานะคะ ได้จาก Pinterest และบางส่วนได้จากเพื่อนเราที่ลงไว้ที่แฟนเพจค่ะ กติกาของการ ถ้าคุณตามไปที่แฟนเพจนะคะ แฟนเพจจะไม่มีการลงรูป รูปจะอยู่ที่เว็บไซต์นี้นะคะ ถ้าคุณไปที่แฟนเพจแล้วเวลาคุณจะโหวต เงื่อนไขที่ 1 คือเราจะต้องอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนว่าเพื่อนเลือกแบบเดียวที่เราเลือกไหม อย่างเช่น คุณเป็นคนแรกเลยที่คุณเลือกนะคะ เลือกแบบที่ 1 ด้วย คุณก็ใส่ 1/1 ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ 2 ที่มาร่วมโหวตแล้วคุณชอบแบบที่ 18 คุณก็ใส่ 18/1 คนที่ 3 มาลงโหวตนะคะ คุณเป็นคนแรกที่เลือกแบบที่ 2 คุณก็ใส่ 2/1 ทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ 4 อันนี้ยกตัวอย่างแค่ 3 แบบนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ 4 ชอบแบบที่ 1 คุณก็ต้องไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนนะคะ ว่าเพื่อนลงลำดับไว้ถึงลำดับที่เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนลงไว้เป็น 1/1 ของคุณต้องเป็น 1/2 มันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ แล้วท้ายที่สุดนะคะ วันที่ 3 ตอน 6 โมงเย็น ตอนที่สรุปข้อมูลนะคะ พี่เมย์จะเข้าไปดูตรงที่เป็นข้อมูลหลังสุด ลำดับหลังสุดเยอะที่สุดนะคะว่าจำนวนโหวต เท่าไหร่ ถ้าอย่างเงี้ยคือ1 1/1 1/2 1/3 ไล่มาเรื่อยๆแบบนี้ หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจแล้ว ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลิงก์ของเว็บไซต์ตรงนี้ อยู่ใต้คลิป นะคะ เว็บไซต์ที่ลงไว้ ลิงก์ของแฟนเพจ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์นี้ ถ้าเข้าใจแล้วเริ่มได้เลยนะคะ